จากกรณีที่ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งออกมาโพสต์เล่าเรื่องราวนะคะว่าตัวเองกับเพื่อนเนี่ยถูกแท็กซี่เถื่อนและชายฉกรรจ์รุมทำร้ายค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นใจกลางทองหล่อเลยนะคะโดยผู้โพสต์ระบุข้อความว่านี่เราอยู่ในประเทศที่มีแท็กซี่ผิดกฎหมายคือไม่พอใจผู้โดยสารเนี่ยก็เรียกพวกมารุมทำร้ายมีหนำซ้ำตำรวจก็คือยืนดูเฉยๆเลยไม่ทำอะไรและแท็กซี่ยังตะโกนบอกว่าเอาเลยตำรวจเอกมัยทองหล่อไม่มีปัญหาอยู่แล้วได้อย่างไรนะคะ
โดยเรื่องราวดังกล่าวนะคะก็คือผู้โพสต์นะคะเขาบอกว่าเขากับเพื่อนก็คือรวมๆแล้วสามคนด้วยกันค่ะถูกแท็กซี่เถื่อนและกลุ่มชายฉกรรจ์ประมาณ ห้าถึงหก คนรุมทำร้ายร่างกายบริเวณหน้าซอยสุขุมวิทสามสิบแปดเหตุการณ์เกิดขึ้นเวลาประมาณตีหนึ่งครึ่งพวกเขาสามคนก็คือจะเรียกแท็กซี่นะคะจากบริเวณริมถนนทองหล่อตรงปากซอยทองหล่อสิบสองเพื่อจะไปหาเพื่อนที่ซอยสุขุมวิทยี่สิบสี่โดยที่มีผู้โดยสารก็คือขิมเป็นคนเรียกแท็กซี่คันแรกค่ะแท็กซี่คันแรกที่เรียกก็คือสีเหลืองทะเบียนเจ็ดกไก่ททหารสองสามเจ็ดหกซึ่งคันนี้แหละค่ะเป็นแท็กซี่เถื่อนแท็กซี่คันนี้ก็คือปฏิเสธที่จะไม่ไปเขาบอกว่าด้วยความเปรี้ยวของผมเนี่ยก็ยอมรับผิดแหละก็ถามแท็กซี่ไปว่าทำไมพี่ถึงไม่ไปอ้าวรถพี่ผิดกฎหมายนี่ทะเบียนเป็นป้ายขาวดำพอพูดคำนี้จบค่ะก็คือแท็กซี่ก็ลงมาจากรถเพื่อจะหาเรื่องแต่กลุ่มเพื่อนสามคนนี้นะคะได้รถแล้วก็คือไปรถคันหลังไม่ได้มีการทะเลาะต่อพอขึ้นรถไปนะคะก็คืออยู่บนแท็กซี่สามคนในขณะที่แท็กซี่คันนี้กำลังวิ่งไปแท็กซี่เถื่อนคันนั้นแหละก็ขับตามมาโดยประกบทางด้านซ้ายแล้วก็พยายามที่จะตะโกนให้รถจอดด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายแล้วก็บอกว่ามึงไปเจอกูหน้าซอยสามสิบแปดผู้โพสต์บอกว่าด้วยความโมโหของผมก็เลยแจกกล้วยให้เขาไปหนึ่งลูกหลังจากนั้นนะคะก็พวกเขาเองเขาก็บอกว่าเขาพยายามที่จะไม่สนใจแต่ก็เห็นพฤติกรรมที่รถแท็กซี่เถื่อนพยายามที่จะเรียกพวกมาผู้โพสต์ก็บอกแท็กซี่คันที่นั่งบอกว่าขับไปเลยพี่ไม่ต้องสนใจและพอรถเลี้ยวขวาจากถนนทองหล่อเข้าซอยสุขุมวิทนะคะบริเวณปากซอยสุขุมวิทสามสิบแปดใต้ บี ที เอส ทองหล่อที่คนเยอะมากๆแล้วก็รถเยอะมากๆเลยแท็กซี่เถื่อนคันนั้นแล้วก็ปาดหน้ารถค่ะแล้วก็ลงมาเพื่อพยายามที่จะหาเรื่องต่อพวกเราก็บอกคนขับว่าพี่ถอยแล้วก็ไปต่อไม่ต้องไปสนใจมันขิมพยายามที่จะโทรหนึ่งเก้าหนึ่งส่วนหมอโค้กโทรเข้าไปที่สน.ทองหล่อมีตำรวจรับสายแล้วรับเรื่องเรียบร้อยแล้วทันใดนั้นเองค่ะเขาบอกว่ามีแท็กซี่กลุ่มใหญ่มาจอดริมถนนตรงนั้นแหละแล้วก็มีชายฉกรรจ์ประมาณ ห้าถึงหก คนลงจากรถแท็กซี่ก็คือมาล้อมรถของผู้โพสต์พยายามทำร้ายร่างกายทุบรถคันที่เรานั่งด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายพร้อมกับบอกเราให้ลงมาจากรถเพื่อมาขอโทษเราก็เลยลดกระจกลงมานิดหน่อยเพื่อคุยกันแต่ก็คุยไม่รู้เรื่องขิมโดนทุบไปที่ลำตัวหมอโคกโดนกระชากแขนผมโดนต่อยบริเวณหูและตำรวจสายตรวจก็ผ่านมาพอดีแน่นอนครับเขาบอกว่าพี่ตำรวจสองคนนั้นก็คือช่วยอะไรไม่ได้แก๊งชายฉกรรจ์แยกย้ายกันเนื่องจากว่าต่อยโดนผมเรียบร้อยแล้วผมลงจากรถแท็กซี่เพื่อคุยกับพี่สายตรวจก็คือพี่ตำรวจสองคนนั้นเล่าให้เขาฟัง และเพื่อนพี่ของเราก็มาถึงพาไปที่สน.ทองหล่อแจ้งความ ลงบันทึกประจำวันเรียบร้อยทราบตัวคนร้ายที่ทำร้ายเรา และตำรวจก็ออกหมายเรียกเรียบร้อยแล้ว โดยผู้โพสต์นะคะเขาก็ระบุว่าการที่ออกมาโพสต์เนี่ยก็อยากจะสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาสังคมนะคะว่าทั้งๆที่เราอยู่ใจกลางเมือง คนเห็นเยอะขนาดนี้ขนาดบอกไปแล้วว่าแจ้งตำรวจแล้ว ก็ยังกล้าพูดสวนมาว่าแถวนี้กูไม่มีปัญหาเรียกมาได้เลย ซึ่งคำพูดนี้นะคะเขาบอกว่าเขามีคลิปด้วยค่ะ แล้วก็หวังว่าโพสต์นี้จะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ไม่มากก็น้อย ทั้งในเรื่องของแท็กซี่ไม่รับผู้โดยสารแท็กซี่เถื่อน แล้วก็แท็กซี่มาเฟียค่ะ